สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสัจการพาชาตรีค่ะ
ดิฉันนางสาวโสภณัฐ อุปพรสุขสันต์ค่ะ
และดิฉันนางสาวยานภัทรฤทธิชัยค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนชะอวดวิทยาคารอำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้พวกเราจะนำเสนองานวิจัยเรื่องการกักเก็บคาร์บอนของสวนยางพาราในอำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช Carbon Sequestration of Rubber Plantation in Chaoat District นครศรีธรรมราช Province ในปัจจุบันสภาพภูมิอากาศของโลกมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก เนื่องมาจากการกระทำของมนุษย์ เช่น การเผาไหม้เชื้อเพลิงเพื่อนำไปใช้งาน ซึ่งทำให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในชั้นบรรยากาศ ส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อน ยางพาราซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทย และประเทศไทยเป็นประเทศที่ส่งออกยางพาราอันดับต้นๆของโลก ผู้วิจัยจึงตระหนักเห็นถึงความสำคัญของการกักเก็บคาร์บอนของสวนยางพารา ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจในอำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อนำมาเปรียบเทียบการกักเก็บคาร์บอนของสวนยางพารา จึงแบ่งออกเป็น2พื้นที่คือ พื้นที่โล่งเตียนและพื้นที่ที่มีพืชแซมค่ะ คำถามวิจัย 1. มวลชีวภาพและปริมาณการกักเก็บคาร์บอนของสวนยางพาราในพื้นที่ราบลุ่มและพื้นที่ราบสวนผลไม้ ทั้งส่วนที่โล่งเตียนและมีพืชแซม มีความแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร 2. ผลผลิตยางก้อนของสวนยางพาราในพื้นที่ราบลุ่มและพื้นที่ราบสวนผลไม้ ทั้งในสวนโล่งเตียนและมีพืชแซม มีความแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร สมมติฐานงานวิจัย 1. มวลชีวภาพและปริมาณการกักเก็บคาร์บอนของสวนยางพาราในพื้นที่ราบลุ่มและพื้นที่ราบสวนผลไม้ ทั้งในสวนโล่งเตียนและมีพืชแซม มีความแตกต่างกัน 2. ผลผลิตยางก้อนของสวนยางพาราในพื้นที่ราบลุ่มและพื้นที่ราบสวนผลไม้ ทั้งในสวนโล่งเตียนและมีพืชแซม มีความแตกต่างกัน วิธีการดำเนินงานวิจัย กำหนดหัวข้อในการทำงานวิจัย และกำหนดพื้นที่ที่จะศึกษา วางแปลงขนาด 20 x 20 เมตร จำนวน 5 แปลง โดยแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะพื้นที่คือ พื้นที่โล่งเตียนและพื้นที่ที่มีพืชแซม จากนั้นวัดความยาวเส้นรอบวงขนาดของลำต้น และวัดความสูงโดยใช้ไคลโนมิเตอร์ ดำเนินตามวิธีการของโกลบ
สำหรับสูตรคำนวณมวลชีวภาพในการกักเก็บคาร์บอน เราจะใช้ของคุณประดิษฐ์ตรีพัฒนาสุวรรณและคณะ ส่วนสูตรการกักเก็บคาร์บอนคือ CT เท่ากับ 0.47 คูณด้วยมวลชีวภาพ อ้างอิง IPCC ตารางนี้นะคะ เป็นตารางแสดงความสูงเฉลี่ยและเส้นผ่านศูนย์กลางเฉลี่ย พบว่าพื้นที่ราบลุ่มมีความสูงเฉลี่ยและเส้นผ่านศูนย์กลางเฉลี่ยของยางพาราน้อยกว่าพื้นที่ราบสวนผลไม้ค่ะ และทั้งสองพื้นที่พบว่าสวนยางพาราแบบโล่งเตียนมีความสูงและเส้นผ่านศูนย์กลางเฉลี่ยน้อยกว่าสวนยางพาราแบบที่มีพืชแซม ต่อไปตารางนี้เป็นตารางแสดงมวลชีวภาพเฉลี่ยของยางพารา พบว่าทั้งพื้นที่ราบลุ่มและพื้นที่ราบสวนผลไม้ มีมวลชีวภาพเหนือพื้นดินมากกว่ามวลชีวภาพใต้พื้นดินทั้งสองพื้นที่ค่ะ โดยพื้นที่ราบลุ่มมีสัดส่วนมวลชีวภาพใต้พื้นดินต่อเหนือพื้นดินคิดเป็น28.98% พื้นที่ราบสวนผลไม้มีสัดส่วนมวลชีวภาพใต้พื้นดินต่อเหนือพื้นดินคิดเป็น29.05% ค่ะ ซึ่งถ้ามวลชีวภาพมากนะคะ จะทำให้การกักเก็บคาร์บอนมากตามไปด้วย ซึ่งจากตารางจะพบว่าพื้นที่ราบสวนผลไม้แบบมีพืชแซมสามารถกักเก็บคาร์บอนได้มากที่สุดโดยคิดเป็น 277.75 ตันต่อเฮกตาร์ค่ะ ตารางนี้นะคะเป็นตารางแสดงปริมาณผลผลิตยางพาราค่ะพบว่าพื้นที่ราบลุ่มมีผลผลิตน้อยกว่าพื้นที่ราบสวนผลไม้และทั้งสองพื้นที่พบว่าสวนยางพาราแบบโล่งเตียนมีผลผลิตมากกว่าสวนยางพาราที่มีพืชแซมทั้งนี้อาจเกี่ยวเนื่องมาจากการได้รับสารอาหารและแสงของสวนยางพาราทั้งสองพื้นที่ค่ะ
สรุปและอภิปรายผลงานวิจัย พื้นที่ราบสวนผลไม้จะมีความสูงและเส้นผ่านศูนย์กลางเฉลี่ยของยางพารามากกว่าพื้นที่ราบลุ่ม โดยสวนยางพาราที่มีพืชแซมจะมีความสูงเฉลี่ยและเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่าสวนยางพาราโล่งเตียนทั้งสองพื้นที่ศึกษา เนื่องจากสวนยางพาราที่ขึ้นในบริเวณที่มีพืชแซมจะมีการแย่งแสงทำให้มีความสูงมากกว่าบริเวณพื้นที่โล่งเตียน 2. สวนยางพาราพื้นที่ราบสวนผลไม้และพื้นที่ราบลุ่มมีมวลชีวภาพเฉลี่ยเหนือพื้นดินมากกว่าใต้พื้นดิน และสวนยางพาราที่มีพืชแซมจะมีมวลชีวภาพรวมมากกว่าสวนยางพาราโล่งเตียนในทั้งสองพื้นที่การศึกษา 3. สวนยางพาราพื้นที่ราบสวนผลไม้ สามารถกักเก็บคาร์บอนได้มากกว่าสวนยางพาราพื้นที่ราบลุ่ม โดยสวนยางพาราที่มีพืชแซมจะมีการกักเก็บคาร์บอนได้ดีกว่าสวนยางพาราแบบโล่งเตียน 4. ปริมาณผลผลิตยางก้อนเฉลี่ยของสวนยางพาราพื้นที่ราบสวนผลไม้มีผลผลิตมากกว่าพื้นที่ราบลุ่ม และพบว่าสวนยางพาราบริเวณพื้นที่โล่งเตียนมีผลผลิตมากกว่าบริเวณที่มีพืชแซมทั้งสองพื้นที่การศึกษา จากการศึกษาของพี่ก่อพงษ์แทนด้วงและคณะได้ศึกษามวลชีวภาพและการกักเก็บคาร์บอนของเสม็ดขาวและยางพาราในพื้นที่ป่าพรุควนเคร็งในปีพ.ศ. 2563 พบว่าการกักเก็บคาร์บอนของยางพาราอายุ 20 ปีเป็น 47.80 ตันต่อเฮกตาร์ ซึ่งน้อยกว่าการกักเก็บคาร์บอนของสวนยางพาราในพื้นที่ราบสวนผลไม้และพื้นที่ราบลุ่มในครั้งนี้ โดยพบว่าพื้นที่ราบผลไม้จะมีอัตราการกักเก็บคาร์บอนมากกว่าพื้นที่ราบลุ่ม โดยพื้นที่ราบสวนผลไม้มีการกักเก็บคาร์บอนอยู่ที่ 186.75 ตันต่อเฮกตาร์ และในพื้นที่ราบลุ่มมีการกักเก็บคาร์บอนอยู่ที่ 154.25 ตันต่อเฮกตาร์ ซึ่งเราสามารถนำข้อมูลส่วนนี้ไปใช้ในการตัดสินใจ และเลือกพื้นที่ในการปลูกสวนยางพาราให้มีความเหมาะสม เพื่อให้ได้รับผลผลิตที่คุ้มค่า รวมทั้งสามารถช่วยในการเพิ่มการกักเก็บคาร์บอนได้อีกด้วย ขอขอบคุณคุณครูที่ปรึกษาโครงงาน คุณครูจุลีไก่แก้ว และคุณครูไทวันสังคานาคิน และขอขอบคุณเจ้าของพื้นที่ที่อนุญาตให้ใช้พื้นที่สวนยางพาราในการทำงานวิจัยในครั้งนี้ และทำให้งานผ่านลุล่วงไปด้วยดี ขอขอบคุณGLOBE สสวทที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้แสดงความสามารถ ขอบคุณค่ะ